มาวัยรุ่น คลิปนี้ไม่อยากพูดเลยมากนะ ดู highlight footage กันไปพังๆก่อนแล้วกัน มันกัดระห่ำอย่างนี้เนี่ย ไม่น่าไปหมักเลือดเลย ตะโขงนะเหยื่อปลอมมีกลิ่น คลิปนี้กลุ่มพลพรรครักสัตว์ใหญ่ต้องชอบกันแน่นอนเนี่ยนะตะโขงเจอแต่ตัวใหญ่ๆ คัดไซส์มาให้ได้ตึงกัน คัดไปคัดมาวันนี้นี่เองมันเป็นวันของน้ายูเอามาให้ FC นะครับได้ร่วมสนุกคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ ใครที่แม่นตาช่างดูหน่อยว่าตัวไหนที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้ แล้วทายมาว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้ของน้ายูนั้น มันกี่โล เดี๋ยวมีเฉลยในคอมเมนต์สำหรับมือใหม่เพิ่งออกหมายห้ามพลาดคลิปนี้ เพราะว่าถ้าสมมติตัดสินใจอยากจะซื้อเรือสักลำและไม่มีแนวทางในการตกผมบอกเลยว่าได้ตัวยาก ดู EP นี้ให้ละเอียด เพราะใน EP นี้จะสอดแทรกประสบการณ์และการมองหมายธรรมชาติ การันตีมือใหม่ดูจบเก่งขึ้น 100% แน่นอนติดตามเรื่องราววันนี้กันครับ ถ้าใครชมตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับนะ ผมได้นัดน้าคนหนึ่งไว้นะครับ ก็คือน้าเล็กเมืองฉะ และอีกคนที่2นะครับก็คือมิ่งนั่นเองนะครับเป็นน้องผม เพราะฉะนั้นวันนี้การผจญภัยของน้ายูนะวันนี้น้ายูไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีน้าเล็กแล้วก็มีมิ่ง ทั้งหมดวันนี้ 3 คน 3 ลำ 3 คันนี่น้าเล็กคนนี้นะครับนี่เป็นไงเตรียมมาถางโดยเฉพาะ เพราะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรานัดกัน 3 คนเนี่ยนะครับมันมาเป็นหมายใหม่ ซึ่งไม่มีใครเคยลงเลยผมเองก็ไม่เคยมา ความรู้สึกของผมวันนี้เลยนะครับมันเหมือนเป็นงาน meeting เล็ก ๆ เราก็ได้มาคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้เรือนะครับนะแล้วก็มาสอบถามรุ่นกันนะครับของน้าเล็กนี่ก็จะเป็นรุ่นหนักหน่อยนะครับก็จะใช้เป็น Big Fish ของผมกับมิ่งเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือใช้รัวเหมือนกันมันจะเบานะครับนะนี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะนี่รีวิวเพราะเป็นคนใช้จริงนะครับนะแต่เรือยี่ห้อนี้ใช้ดี ผมว่าเรือเนี่ยนะครับเป็นคายักที่เหมาะสำหรับนักตกปลาเมืองไทยมากๆนะลากไปไหนก็ได้สบายๆคนเดียวเหลือๆนะครับนี่ไงของผมเรือสวยไหมนี่สีแดงกิ๊บๆเลย เดี๋ยวว่าจะไปทำเบาะใหม่แล้วนี่เบาะขาดยุ่ยเลยนะครับวันนี้นะครับก็นัดเจอกันนะครับประมาณ ตี 5:30นะครับตอนนี้ก็ประมาณ6โมง6โมงกว่าๆแล้วแหละนะครับนะก็เตรียมทยอยเอาเรือลงกันทีละคน ถ้าจะให้มาพูดถึงแผนการตกปลาวันนี้ของผมผมบอกเลยนะว่าไปงมเอาหน้างาน เพราะไม่เคยมาจริงๆไม่รู้หลุมไม่รู้อะไรเลยนะครับนะสายลุยไม่คุยให้เสียเวลาบวกกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้3ลำต้องบอกเลยนะเอาความรู้สึกผมวันเนี้ยยังไงก็ต้องโดนไม่รู้แหละเพราะว่ามัน3ลำ3คัน โอกาสมันจะเยอะกว่า และเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรือคายักนะมันจะละเอียดมาก หมายความว่าเราจะตีละเอียดมาก เพราะด้วยความช้าของมัน ถึงเราจะไม่ได้พายเราจะติดไกด์นะครับมันไม่ได้เร็วไปกว่าพวกเรือเล็กที่มีเครื่อง หรือจะเป็นพวกเรือแบดใหญ่ๆเนี่ยนะอันเนี้ยคือเสน่ห์ของคายักอย่างหนึ่งที่เรือใหญ่ๆอ่ะก็ทำไม่ได้ คือมันก็มีความดีของมันคนละอย่างนะครับนะประโยชน์การใช้สอยมันก็ต่างกัน แต่ถ้าความรู้สึกผมนะณตอนเนี้ยผมอ่ะ I love คายักเลยคลองเล็กๆก็สามารถที่จะลงได้นะครับอยากจะไปก็ไปได้เลย ถ้าเป็นอลูเนี่ยแต่ก่อนยังต้องมีเพื่อนยก2คนนะครับยกคนเดียวมันก็จะหนักเกินไป นะครับตัวนี้แบบลุยเดี่ยวได้เลยนะครับอยากยกไปไหนยกนะครับไม่ต้องใช้เทรลเลอร์นะครับนะยกขึ้นกระบะถีบลงหมายสบายตัวอ่ะกลับเข้ามาเรื่องตกปลาของเราบ้างนะครับนะตอนนี้นะครับ3ลำนะครับก็มุ่งหมายไปที่เดียวกันน้าเล็กเนี่ยอยู่ท้ายสุดเลยทั้งที่ออกก่อนนะครับเขาตีสแกนละเอียดมากนะครับนะน้าเล็กก็จะเล่นแบบตีไกลๆกอช้าๆลุ้นให้มันมากัดนะครับส่วนมิ่งเขาก็ตี skipping กับผมเนี่ยนะครับนะตีคู่กันไปเลยตีไปตีมาตีย้ำตีเค้นนวดไปนวดมาและแล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์นี้ชม footage กันได้เลยครับ FC
โอ้โหหมายข้างหน้าอย่างสวย สวยทุกหมาย ไม่โดนนาที อุ้ยตาม เห็นเปล่า เห็นที่ผมเห็นไหม
นั่นแหละครับตัวแรกของวันที่เนี่ยดูดิตามเลยนะแต่ไม่เอานะจากภาพในกล้องเนี่ยยังมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่จากสายตาผมเนี่ยผมเห็นหัวมันเลยเพราะน้ำมันค่อนข้างที่จะใสนะครับมันจะมาเอาอยู่แล้วแล้วมันก็ตีกลับนะครับแม่เขี้ยวพอสมควรไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวนี้น่าจะปริญญาตรีผมกับมิ่งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกับหมายที่มันตามเนี่ยก็บวกกันอยู่เกือบ20นาทีเลยนะครับก็ไม่มีอะไรออกมากัดนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับนะวนกลับมาเพราะทางที่จะขึ้นไปน่ะมันตันแล้วนะครับก็วนกลับมาก็นี่นะครับมาเจอน้าเล็กเห็นไหมเห็นน้าเล็กไกลๆไหมทำเงียบมาดู footage นี้กันนี่ทำเงียบแสบมากแสบมาก
ไล่ตัวเดียว
ได้คาวแล้วนะ
ฮะ
ผมได้คาวแล้วนะ
เฮ้ยมีคอนเทนต์ว่ะถึงว่านิ่งๆไหนดูสิ
ปล่อยไปแล้ว
หูหน้ามาดูก่อน
เนี่ยดูว่าคาวยังติดกางเกงเลยเนี่ย
ไหนมีรูปป่ะ กิโล
5 โล 6
แป๊บหนึ่งเฮ้ย5 โล 6โอ้โห
ขาวครับผม
5 โล 6ครับผมตะโขงสีขาวนี่ นี่ นี่นี่ โอ้โห นิ่งดำมึมเลยว่ะ
มันรอดเราได้ไงอ่ะ
โอ้โหมันรอดดิ สุดยอด
มัน ต้องตีแบบย้ำยัด
เห็นไหม
และยัดลึกๆหน่อย
เหมือนกันเลยที่ไล่อ่ะ
ยัด
ยำพักอ่ะ
เข้าไปลึก้ๆใช่ เราต้องย้ำด้วย
ไม่มาสักทีไม่เป็นไร
คือ น้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยย้ำได้สบายสนุกแล้ว
น้าลองไปข้างหน้ามีตัวอยู่
ได้
คราวนี้นะครับน้ายูแยกตัวออกมานะครับเป็นคลองอีกเส้นหนึ่งคือต้องบอกก่อนคลองเส้นเนี่ยมันจะเลี้ยวไปได้หลายฝั่งนะครับเมื่อกี้เราไปฝั่งเดียวกันมาผมลองมาอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งมิ่งก็ตามหลังมานะครับน้าเล็กน่าจะไปก่อนผมแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับนะผมก็ตีมาเรื่อยๆนะครับนะสแกนปลาป่าเทคนิคของผมนะครับนะสำหรับมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับเพิ่งมีเรือนะครับลองสแกนดู นะครับฝั่งถ้าสมมุติว่าตีอยู่ฝั่งซ้ายก็สแกนไปเลยฝั่งเดียวนะครับนะไม่เห็นว่าจะต้องขวาสวยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่นะครับนะเราจะไม่ทำแบบนั้นแต่เราจะเป็นการสแกนด้านซ้ายเนี่ยไปที่เดียวเลยแล้วตอนขากลับค่อยไปเล่นด้านขวาอย่างละเอียดซึ่งความละเอียดนะครับคือกุญแจหลักหรือหัวใจสำคัญติดตาม footage นี้กันได้เลยครับวัยรุ่น
อุ้ยโดน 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 โดน ตะโขง ตะโขง ตรึงตรึง ตรึงตรึงโอ้ยมีไซส์ เอาเรื่องตะโขง รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยรู้ รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยรู้ เฮ้ยรู้ เฮ้ยรู้ เย้
นั่นแหละฮะเย่อเป็นเด็กเลย หลุดได้ยังไงเนี่ยแล้วบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยนะปลาหลุดมักใหญ่เสมอมันใหญ่จริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะปากมันเบ้อเลย นะอยู่เด็กน้อย ไปกันต่อวัยรุ่นหลังจากที่พลาดจากตัวนั้นนะครับนะผมบอกเลยว่ากำลังใจเนี่ยหายแต่ผมเป็นคนทำใจได้เร็วนะครับทำใจได้เร็วเพราะมาตกปลานี่แหละถ้ามันไม่ทำใจนะเกมวันนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับเราก็ต้องนิ่งเข้าไว้นะครับมาชม footage นี้กันครับวัยรุ่น
น่าโดนจัด อุ้ย อุ้ย โอ้ไง อุ้ย ว่าเราต้องมี ว่าเราต้องมี ตัวนี้ไม่เบาแล้วโอ้โห ไม่เบาให้แล้ว จะหลุดอีกปะเนี่ย โหไม่ทะลุนะครับ จะหลุดเอาวะเนี่ย จะหลุดเอาวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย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 มันยังไม่สิ้นฤทธิ์ ยังไม่สิ้นฤทธิ์ ยังไม่สิ้นฤทธิ์เหรอ เรียบร้อยครับ วิ่งอย่างนี้เรียบร้อยวิ่งอย่างนี้เรียบร้อย อุ้ยโดนโดน โดนโดนโดนโอ้โห
ส่งสายเหมือนไปโกรธไอตัวนั้นมานะครับไม่เหมือนหรอกไปโกรธไอตัวนั้นมานั่นแหละนะลงไปที่ตัวนี้เลยนะวัดไปเลย 3-4 ทีแบบแรงๆนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวที่เราตามหาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะมาเป็นจังหวะสวยๆให้ได้ส่งสายแล้วงัดเนี่ยบอกเลยจังหวะเนี่ยมันจริงๆได้ feeling ตัวนี้ได้ feeling นะครับนะหลังจากเจ้าตัวนี้เป็นต้นไปนะครับนะน้าเล็กเขาก็โทรมาหาผมและเขาบอกว่าเดี๋ยวขอกลับก่อนสำหรับน้าเล็กนะครับที่คุยกันก่อนแกจะกลับนะครับแกบอกว่าตัวเนี้ยปลดล็อกเลยนะครับไม่โดนมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ต้นปีเพิ่งจะมาโดนที่เนี่ยแล้วก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดด้วยแกก็คงแบบวัดจนเต็มอิ่มและได้เยอะจนเต็มอิ่มแล้วนะครับนะส่วนผมตอนนี้นะครับก็กำลังกลับเช่นเดียวกันนะครับระหว่างกลับเนี่ยเราก็เป็นคายักไงเราจะแบบปูดเดียวไปถึงเลยไม่ได้นะครับมันก็ต้องตีสแกนไปเรื่อยๆนะครับนะมาดูจังหวะนี้กันวัยรุ่น
อุ้ยเชี่ยขาด เชี่ย เชี่ย โอ้โหเคปล่าขาด
อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าคลิปเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องแปลกสำหรับผมนะมันกัด Kevlar ขาดนะครับตั้งแต่ผมใช้ Kevlar มานะครับไม่เคยมีที่ไหนขาดแต่ผมบอกเลยว่ามันตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าไซส์มันก็พอๆกันหมดนะครับที่กัดวันนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะไหมขาดเลยนะครับขาดที่ Kevlar เลยนะครับเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับนะ FC คนไหนมีประสบการณ์ Kevlar ขาดแบบนี้ไหมครับไหนลองคอมเมนต์มานะครับพูดคุยและแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับผมยังไงฝาก FC ไว้ด้วยนะครับติดตามคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับร้านค้าสนใจตะโขงนะครับติดต่อมานะครับนยูมีราคาส่งนะครับไม่ใช่เหยื่อกระแสนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนยูไม่ทิ้งผลิตภัณฑ์นี้แน่นอนนะครับมีรีวิวทุกเดือนนะครับมาดูจังหวะสุดท้ายกันวัยรุ่นตะโขง
อุ้ย โดน โดนย้ำ โดน ฟืบ เรียบร้อย
ตะโขงนะครับงานชะโดป่านะครับนี่นะครับนะ เขียวท้องเหลืองนะครับนะใครสนใจงานตะโขงนะครับนะ เหยื่อปลอมมีกลิ่นสนใจคลิกเข้าที่ตะกร้าสินค้าได้เลยวัยรุ่น ตะโขง และก็จบกันไปนะครับอีกหนึ่งวันต้องบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นวันของผมจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเก่งหรืออะไรนะจังหวะมันดีนะครับจังหวะมันดีต้องบอกก่อนว่าหมายธรรมชาติเนี่ยจะไปเอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ได้นะครับนะเราก็ตีเหมือนกันนะครับ skipping นะครับนะสแกนก็สแกนไปด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับใครจะโดนใครจะไม่โดนนะครับยังไงคลิปนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับมี trophy ด้วยนะครับสำหรับปลาป่านะครับของปีนี้เลย6กิโลไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยังไงหมายนี้นะน้ายูเรียกพวกมาซ้ำแน่นอนนะครับนะมันจะดีเหมือนวันนี้ไหมนั้นก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่ธรรมชาติเลยสนใจนะครับตะโขงเจอกันที่ตะกร้าสินค้าได้เลยวัยรุ่น